หาเหตุหาผลตึกตองจนเกิดปัญญาแล้ว ตกลงว่าสิ่งที่เธอ พิจารณานั้นถูกต้อง แล้วใช่หรือไม่ด้วยตัวเธอเองแล้วจึงเห็นด้วยปัญญา ญาณของเธอเองว่าถูกต้อง
อืม
จึงเกิดปัญญาเข้าใจไหมศาสนาทุกตั้งขึ้นมาด้วยเหตุเดียว ตั้งขึ้นมาเพื่อความ ดับทุกข์หลุดพ้นออกจากทุกข์
แล้วถ้าเกิดคนที่เป็นโพธิสัตว์นี่ก็ก็อยากพ้นทุกข์ก็รับพยากรณ์แล้วจะจะพ้นได้ไหม ไม่ได้แล้วก็คือต้องเป็นตามที่กล่าวพระเจ้าพยากรณ์ไว้
พระที่พุทธเจ้าท่านพยากรณ์ พระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีแต่ละองค์แต่ละองค์ไว้ว่าองค์นี้จะได้เป็นเป็นพุทธเจ้าที่นั่นเป็นพระเจ้าที่นี่ ถาม ในเมื่อพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วถ้าท่านสมัครใจ
เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ทำไมจะเปลี่ยนแปลงไปก็ทลาพุทธภูมิไงทลากันเยอะแยะไป
อ๋อ แต่แต่ส่วนมากเป็น
ก็ตอน พระพุทธเจ้าท่านพยากรณ์ เมื่อจะลาก็ต้องลากับพุทธเจ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นการจะลาพุทธเจ้า
ใช่ครับ
ทำถึงไหมล่ะพระที่จะลาพุทธภูมิอะ ทำถึงไหม ถ้าพระท่านทำถึงท่านก็ลาได้ เข้าใจไหมอ่ะ
แต่สุเมธ
ทำไมทำไมท่านลาได้
ว่าสุเมธดาบสนี้รับพยากรณ์แล้วก็ไม่ลาด้วย
ก็ท่านจะลามันก็ท่านจะลาจะมีศาสนาพุทธมาถึงทุกวันนี้ไหมล่ะ
ก็อย่าลาดีกว่าเพราะว่าจะได้มีประโยชน์กับศาสนาพุทธด้วย
อ่ะแต่ก็แล้วแล้วแต่ถ้าเธอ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 อยากจะกลับมาอีกก็แล้วแต่
ผมถ้าผมผมรับพยากรณ์แล้วผมจะไม่ลา
แล้วเธอรู้ไงเธอรับพุทธยากร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเห็นไหมล่ะ อย่านึกคิดมันเป็นอจินไตย อย่าสิ่งอย่าอย่าคาดคะเนว่าตัวเองอยากจะสร้างบารมีและเป็นคำว่าโพธิสัตว์ เราเข้าใจว่าโพธิสัตว์บารมีสิบทัศ
ต้องมีสามสิบทัศด้วยครับ
ก่อนจะเป็นสามสิบทัศบารมีสิบ
สิบทัศ
เธอต้องสร้างก่อนบารมีสิบ เมื่อเมื่อเมื่อบารมีสิบมันจึงเป็นปรมัตถ์มันเพิ่มไปอีก
เป็นยี่สิบทัศ
เป็นยี่สิบเป็นสามสิบ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
นั่น ก็เธอผมจะผมมาผมผมเป็นพระโพธิสัตว์ผมจะมาสร้างบารมีแล้วแต่แต่อย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองเข้าใจไหม อย่าเพิ่ง
กล่าวกล่าวอวดอุตริก็ไม่ได้ด้วย
อย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองเนี่ยผมปรารถนาโพธิญาณถ้าเธอบอกว่าเธอปรารถนาเธออย่างนี้ ก็เขาเรียกแสดงความอะไร ความโง่ของตัวเองออกมา ก็ธรรมะพุทธเจ้ามีเพื่อความพ้นทุกข์ตอนนี้เธอยังทุกข์ไม่พอเหรอ
ทุกอยู่ครับ
หาตัวเองให้เจอก่อนในช่องในของมิติ แห่งความคิดของตัวเอง เข้าใจไหมเมื่อเธอออกจากห้องความคิดที่เธอเข้าไปคิดเข้าไปเป็นบล็อกของเธอตัวเองไว้เนี่ยเธอจะออกมาอย่างสมบูรณ์เธอจะไม่ได้อยากจะสร้างอะไรเธออยากจะหลุดพ้นออกจาก โลก ทั้งปวง ด้วยความเป็นอิสระ
ครับ
ด้วยความเป็นใหญ่ เข้าใจไหมด้วยปัญญานะ
ครับ
เพราะมันมี
ตัว
เข้าใจไหมแต่ทุกวันเนี้ยเอ้ยผมมาสร้างบารมีผมมาสร้างนั่นผมพระทุกวันนี้ก็แข่งกันสร้างแล้วโยมก็ญาติโยมก็เข้าไปว่าโอ้โหอาจารย์ท่านบารมีมากเหลือเกินไอ้นั่นเนี่ยก็ยืดอกยกตัวกันก็มี แต่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วยัง
เออก็แล้วแต่เหมือนกับที่ของพวกปีนพวกปีนเสาทุกวันนี้ก็ไม่ได้ว่าไปนะแต่ที่เราเห็นข่าวทุกวันเนี้ย
พระปีนเสา
คือทุกวันเนี้ย
อ๋อพระองค์นั้น
มันเป็นยุคแห่งความเสื่อม เมื่อธรรมะเดินทางมาถึงสองพันปีพระเจ้าท่านพยากรณ์ไว้แล้วจะเกิดสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็เนี่ย ยุคอะไร ยุคพระ ไม่ได้อยู่ในคุณธรรมความดีเนี่ย ถามว่าพระรับเงิน เธอเงินมาถวายพระ ทำไมจะรับไม่ได้
รับได้
รับรับได้
แต่จับพระจับจับจับธนบัตรได้ไหม
รับแล้วท่าน มันมีชีวิตไหมล่ะ
ไม่มี
มันไปฆ่าใครไหมล่ะ
ไม่ครับ
ไอ้จุกบอกว่าว่าพระรับเงินไม่ได้ เอาอะไร แต่ใครจะเข้าใจล่ะ เข้าใจต่างกันมันมีไหม
มีครับ
นี่แหละคือปัญหาที่มันเกิดอยู่ทุกวันนี้ในสังคมโซเชียลไม่เข้าใจแล้วมาโจมตีพระนี่อย่ารับเงินที่ถ้าอย่างนี้คุณเข้าใจว่าพระเท่าไหร่ พระทั้งประเทศเนี่ยเอาตัดสินเลย
อ่า
มันเป็นโดมิโนเมื่อพระทั้งหมดในประเทศไทยบอก พระจะปฏิบัติธรรมไม่รับปัจจุปัจจัยเลย ค่าน้ำค่าไฟใครใครจ่ายให้วัด หลวงจ่ายให้ไหม
ไม่ได้จ่ายให้
หลวงไม่ได้จ่ายให้ญาติโยมตามบ้านจะไปเรียอะไรเขาเหรอ ก็คุณไม่ให้เรียอะไรคุณไม่ให้รับปัจจัยไม่ให้เหรอ
ใช่
จะให้ใครจัดการให้พระล่ะสมัยพุทธกาลมันสมัยพุทธกาลน่ะ พระอยู่โดยมีพระราชาอุปถากอุปถัมภ์โดยมีมหาอุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นเศรษฐีอุปถากทั้งหมดเข้าใจไหม พระไม่ได้ขาดเหลือสันติอโศกไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยบิณฑบาต กลับไปถึงวัดเขาก็ทำอาหารเจรอไว้เรียบร้อยไปถึงก็ตักใส่บาตรจ้าบจ้าบไปดูบางวัดที่ออกไปบิณฑบาตตามบ้านนอกดิบิณฑบาตได้ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง ชาวนาเขาใส่อะไรชาวบ้านใส่อะไรเขากินแบบไหนเขากินปลาเขาไม่ได้ปลามาเขาทอดปลาบ้างปิ้งปลาบ้างเขาก็ใส่บาตรมา โยมอาตมาฉันเจไม่กินไม่กินปลา ปลามันปลามันเป็นหรือมันตายแล้วปลามันตายแล้วมันเป็นธาตุไม่ใช่หรือ
ตายแล้วตายครับ
แล้วไปไปไปบาปตรงไหนล่ะ
ไม่บาป
ทำความเข้าใจซะก่อน ต้องทำความเข้าใจ ให้แจ่มให้แจ้งก็ ไอ้พวกสายเจทั้งหลายแหล่ขอฝากเก่งจริงอย่ากลับไปตักอาหารที่วัด อาหารเจที่เขาทำอยู่อย่าไปตัก ถ้าเก่งจริงจะกินอาหารเจจริงไปบิณฑบาตเขาใส่ข้าวกินแต่ข้าวเปล่า
ครับ
จะอยู่ได้ถึงสามเดือนไหม
อืม
พอกลับไปไปดูแต่ละสถานที่พวกกินเจ มีอาหารเต็มโต๊ะไปหมดอาหารเจที่เขาทำไว้นะ มี แล้วจะกินเจไงไข่ก็ทำเหมือนไข่ดาวก็ทำจากแป้ง ก็แสดงว่าเก็บปลาไหลที่น้ำแกง
กินได้
ก็ที่ก็ไหนบอกไม่กินไข่แต่เพื่อเอาแป้งทำเหมือนไข่
อ๋อถ้าได้กิน
ก็ยังสร้างอยู่ยังปรุงแต่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ้ากินเจก็มหายานไหมครับ
มันได้เกี่ยวเธอต้องเข้าใจก่อนนี่เราพูดเรื่องเรื่องแบบนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับยานอะไร
อ๋อมหายานใช่
เข้าใจไหม เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้หมายถึงว่าถ้าเราไม่ปรุงแต่งเราจะเอาแป้งนั้นไปทำไข่ดาวไหม จะเอาแป้งนั้นทำเป็นหมูไหมก็แสดงว่าการกินคุณคุณยังปรุงแต่งอยู่
ใช่ครับ
คุณยังต้องปรุงรสอยู่
ปรุงรสอยู่
แล้วก็อ้างตำรามันเป็นโดมิโนเข้าใจไหม พวกมากลากไป
อ่า
เมื่อกูมีชื่อมีเสียงกูบอกว่าอย่างนี้ดีใครก็ต้องว่ากูดี เป็นพระอรหันต์กูตั้งผลไม้ไว้เต็มหน้าโต๊ะเลย แล้วก็บอกว่าวันนี้คืนหนึ่งก็มาประกาศตนว่า อาตมาเป็นพระอรหันต์เป็นมานานแล้วอยู่หน้าผลไม้เยอะแยะ ไม่เคยมีแต่ก็มีมาแล้วให้เห็น เข้าใจไหมนี่คือสิ่งเหล่านี้แหละที่สังคมเลยแบ่งก๊กแบ่งฝ่ายไอ้พระวัดป่าฝ่ายหนึ่งก็ว่านี่พระวัดป่าพยายามทำชื่อเสียงออกเสียงตรวจให้เพี้ยนจากกันเพื่อพยายามสร้างส่งให้แตกกัน ไม่สามัคคีเนี่ยก็ทำวินัยเดียวกันตรวจให้เหมือนกันนะโมตัวเดียวกันไม่ได้อะ นี่นี่คือเรื่องของสังคมที่พูดให้เข้าใจนะ
ใช่ ใช่ครับ
พูดให้เข้าใจ เธอจะเข้าใจว่าอันนี้เป็นอันนี้เธอจงเข้าใจเหมือนกันทุกอย่างที่อาจารย์พูดเธอจะเข้าใจแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่ สิ่งมันจะไม่มากดดันเธอเธอจงหาตัวเองตามที่อาจารย์บอกก่อนเมื่อหาตัวเองเจอเธอจะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด เธอจะเข้าใจตอบละเอียดเลยพระพุทธเจ้าบัญญัติมาเพื่ออะไรเพราะเหตุใดทำไมทำไมจึงเกิดอุบัติพระพุทธเจ้าจึงเกิดอุบัติมาในโลกนี้เธอจะไม่ได้ถามใครเธอจะเธอจะมีแสงเธอจะตรัสรู้เองเข้าใจไหมเป็นโอปนิโกเป็นปัจจตังในตัวเธอแต่เธอต้องดำเนินตัวเธอเองก่อนเห็นตัวเองก่อนรู้ตัวเองก่อนอย่าอยากรู้มากเป็นปากปีอยากรู้เรื่องนั้นอยากรู้เรื่องนี้อยากรู้ไปทุกเรื่องอย่าอยากรู้
ใช่
รู้ที่ตัวเองรู้เฉพาะตน
รู้กับ เฉพาะตน
รู้เป็นปัจจุบันธรรม รู้เห็นสิ่งที่ตนทำ ว่าทำอะไรอยู่ พูดอะไรอยู่ ดำเนินชีวิตแบบไหนอยู่ นั่นแหละคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เข้าใจไหม
เป็นเนื้อแท้
คือธรรมะคือเนื้อแท้ รู้ตัวรู้ตนดลปัญญารู้ตัวรู้ตนดลนิพพาน เข้าใจ
ใช่
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เอออย่าไปรู้มาก
จะรู้มาก
รู้ตัวเองก่อน
ถ้าจะรู้มากต้อง
บัดนี้กูมีกิเลสอะไรอยู่บัดนี้กูละอะไรได้อยู่บัดนี้กูทำอะไรอยู่บัดนี้กูเล่นอะไรอยู่
คือการเป็นพระเจ้าก็ต้องทำบารมีให้ให้แจ้งแล้วก็เบาบาง
จงศรัทธา
เบาบางกิเลส
จงศรัทธาอย่าอย่าไปรู้เรื่องของพระองค์ว่าพระองค์สร้างบารมีบารมีสร้างเธออย่าไปเข้าใจเรื่องเหล่านี้
รู้พระวินัยพอ
ไม่ต้องไปรู้พระวินัย
อ๋อ
เธออย่าตกประเด็นเธอจงรู้ตัวเองก่อนจำไว้นะ เมื่อเธอรู้ตัวเองเห็นตัวเอง สิ่งที่เธออยากรู้ มันจะมาเข้าใจไหม
ศีลห้าให้ได้ก่อน
เออ รู้ตัวเองจำไว้นะฟังอีกครั้งนึงรู้ตัวเองเห็นตัวเอง
เอง
แน่ชัดแล้ว ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรจะเอาอะไร เนี่ยเขาเรียกรู้ตัวเองเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
รู้ลดละเลิกแล้วสิ่งที่เธออยากจะรู้จะ เป็นความรู้แท้จะไหลเข้ามาหาเธอมาจากการฟังมาจากการได้ยินมันจะเข้ามาปุ๊บมันจะแตกผลึกมันจะแจ้งออกมันจะกระเด็นออกมันจะสว่างออกมันจะบึ้บออกอ๋อเหมือนมี